เนาะ
เหมือนจะไม่เยอะนะเพิ่งเห็นว่าเยอะ
<laughs> เยอะเลยนะ
ถ้าคุณหมอไม่จับตรงนี้คือไม่รู้เลยอ่ะ
ว่าเรากระชับแล้วก็ตึงแล้วปิดทุกอย่างให้มันแบบว่าถาวร
ตั้งแต่อายุ18 ทำหน้ามาเนี่ย20 ปีผมยังไม่เคยเจออย่างนี้เลยก็เข้าใจเก็บจบทีเดียวเลยครับ ครับพี่ต๊อกนะครับธนวรกิจไตรรัตน์ครับผม พี่ไปตัดโครงหน้ามาใช่ไหมเมื่อก่อนก็คือมันจะมีกระดูกที่ค้ำเอาไว้ตั้งแต่โหนกตรงกรามณปัจจุบันเนี่ยมันหายไปแล้ว แต่เนื้อมันไม่ได้หายมันก็เลยห้อยลงมาครับผมทีนี้ถ้ามองโครงหน้าเราจริงๆนะครับข้างหน้าเนี่ยปัญหาไม่น่าจะเกิดแต่ถ้ามองจากด้านข้างปัญหาจะเห็นชัดมากครับ คือผมรู้สึกว่าหน้าผมมันไม่เป็นโครงครับมันเป็นเนื้อเดียวกันมันหน้าโครงผมอยู่ไหนผมยังหาโครงตัวเองไม่เจอ
<laughs> ใช่ใช่คนที่มีเหนียงจะประมาณนี้นะ
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยหมอจะให้ดูว่าเนี่ยเราก้มหน้านี่คือเหนียงทั้งหมด
อือหือ
เยอะมากเนาะ
เหมือนจะไม่เยอะนะเพิ่งเห็นว่าเยอะ
<laughs> เยอะเลยนะ
ถ้าคุณหมอไม่จับตรงนี้คือไม่รู้เลยอ่ะ
นะก็จะมีเนี่ยตรงนี้เราจะเห็นว่ามีทั้งหนังเกิน
อืม อืม
มีทั้งไขมัน
อือหือ
เนาะ ซึ่งไขมันตรงนี้มันจะมี2ชั้นนะคะเป็นชั้นใต้ผิวหนัง
ครับ อืม
ชั้นใต้กล้ามเนื้อ
จ้ะ
ทำเสร็จเนี่ยคือต่อให้คุณน้ำหนักขึ้นเนี่ย
อืม ฮะ
การที่ไขมันมันจะมาโตตรงนี้มันยากเพราะว่าเรากระชับแล้วก็ตึงแล้วปิดทุกอย่างให้มันแบบว่าถาวร
อืม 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 ใครยังไม่เคยเจอเทคนิคนี้ต้องมานะครับประสบการณ์ใหม่มากเลยตั้งแต่ทำหน้ามาตั้งแต่อายุ18 ทำหน้ามาเนี่ย20 ปีผมยังไม่เคยเจออย่างนี้เลยก็เข้าใจว่ามันจะต้องแบบไปดึงอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับ
คือยิ่งถ้าใครมีสาเหตุจากไขมันเป็นหลักอะ
อ่า ครับ
แล้วไขมันแบบยิ่งน้ำหนักขึ้นเยอะๆอะมันก็จะแบบกลับมาได้ใหม่ง่าย
ครับ นี่ก็เลยเป็นที่มาของเทคนิค 4Dlock ใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้นะฮะคุณหมอก็คือวาดเหนียงให้ดูเลยนะครับแล้วก็แนะนำมาเลยครับว่าสิ่งที่จะต้องทำเลยก็คือเทคนิคพิเศษของที่นี่นะครับคุณหมอแนนทำน่าจะเก่งมากๆครับเพราะว่าหลังจากที่ฟังอาจารย์คุยนะครับเรารู้สึกสบายใจมากก็คือเทคนิค 4D Lock ใช่ไหมครับก็จะมีการดูดนะครับการตัดนะครับแล้วก็การยกแล้วก็เย็บเก็บจบทีเดียวเลยครับ